สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเหมือนเคยมี spoil นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งเป็น spoil ของที่ผมเคยได้ spoil ไปแล้วรวมถึงชุดโพไซดอนและอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับมีหลายอันที่น่าสนใจมากๆนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงชุดพวกนั้นนะครับก็จะมีอีกปืนกระบอกหนึ่งนะครับที่เป็นปืนอัปเกรดแล้วก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่ายังไม่มีให้สุ่มนั่นเองก็จะเป็นทางด้านของกิน EMP นะครับหรือก็คือตัวปืน UMP 45 นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นกระบอกนี้เลยนะครับ ก็ใช่ครับมันเคยมาแล้ว แต่มันจะออกเหมือนแนวกับ AK นะตอนนี้เลยนะ เผื่อใครไม่สังเกตนะ เห็นไหมฮะ Firearm Modification เหมือนกันครับกับ AK นะตอนนี้เลยสามารถปรับแต่งได้ แล้วพอปรับแต่งแล้วก็ดูเก๋ดีนะ ผมว่ามันสวยนะ แต่เสียดายอย่างเดียวก็คือ มันเป็น skin 5 ดาว หมายถึง skin level 5 เท่านั้นนะครับ ถ้ามันเป็น skin ที่เป็นเลเวล7ไม่แน่ ผมอาจจะอัพก็ได้นะไม่แน่ และใช่ครับผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จมันก็เลยยุ่งๆนิดหน่อย <laughs> แต่ก็นั่นแหละนะ ยุ่งๆนิดนึงไม่เป็นไรหรอกเนาะสักคลิปหนึ่ง จิบหายยุ่งไปเลยอีก ก็ไปกันเร็วๆเลยนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นของที่จะมาพร้อมกับชุดโพไซดอนนะครับหรือก็คือเซตเดียวกันนั่นแหละ ก็มีชุดแดงถึง 4 ชุดด้วยกันนะครับ รวมถึงชุดโพไซดอนที่เป็นชุดชมพูนะครับ แต่พออัพสุดแล้วก็น่าจะเป็นชุดแดงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าเซตของเขาร่มชูชีพ แล้วก็หัวต่างๆสำหรับตัวชุดแดงด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงระเบิดปลาหมึกด้วย แล้วก็ที่ห้อยกระเป๋าเนาะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ @richmanshop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และเซตต่อไปนี้นะครับคาดว่าจะมาในกล่องคลาสสิกนั่นเอง ซึ่งจะเป็นทางด้านของ Noctus Sovereign นะฮะ ก็เป็นชุดที่ค่อนข้าง เก๋ดีนะ เก๋ดีนะ โดยเฉพาะหัวนะ ผมว่าหัวเท่ดีอะใช้ได้นะ ผมชอบ แต่หมวกกันน็อกก็โอเค ไม่ได้อะไรมาก ผมว่ายังไงก็ไม่รู้สิ เอาตรงๆนะ ชุดแดงในกล่องคลาสสิกนี่ผมแทบจะไม่ได้เลย เฮ้ยแต่ UMP ใช้ได้นะ เก๋ดี เก๋ดี ชอบชอบ มันออกแนวเหมือนกับแบบเหมือนเข็มขัดเหรอ แบบเยอะๆเยอะๆเอ้ยแต่อันนี้สวยนะ Molotov Geocentric Flame Molotov Cocktail เอ้ยอันนี้สวยใช้ได้ ไม่รู้มีเอฟเฟกต์อะไรไหมหรือเปล่านะครับ แต่คาดว่าน่าจะไม่ของม่วง ซึ่งกล่องคลาสสิกนี้นะครับ คาดว่าน่าจะมาในช่วง 24 เดือนนี้นะ แต่ถัดมานะครับ น่าสนใจยิ่งกว่า ก็จะเป็นทางด้านของเซต Quack นะฮะ ซึ่ง Quack Agent นี้นะครับ ก็มีชุดเยอะมากๆ มาให้เราได้สุ่มกันนะครับ รวมถึงทางด้านของรถ ปืน หมวกกันน็อกกระเป๋าอะไรมากมายเลยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ จริงๆนะ คือน่าโดนมากดูดิ เนี่ยขนาดชุด Quack Agent เนี่ย แล้วเป็นชุดม่วงด้วยนะ แปลว่าอะไร แปลว่ามีสิทธิ์ที่ผมจะได้ แต่เหมือนแบบว่าเห็นข่าวเขาบอกว่าอาจจะเป็นทางด้านของ spin นะฮะ หรือก็คือกงล้ออีกแล้ว อาจจะเป็นกงล้อแบบแลกเหรียญ ก็เป็นไปได้ แต่ชุดเยอะมากเลย อาจจะมีแบบชุดในกงล้อสัก 2-3 ชุดหรือ 4 ชุด ไม่ 2-3 ชุดแหละ แต่ Molotov ก็เท่นะ คือเอาจริงๆนะ เซต Quack เนี่ยเท่หมดเลย เท่หมดเลยแม้แต่รถเองกระเป๋าเองหมวกกันน็อกเอง ใช้ได้ ชอบมาก ชอบหมดเลย คิดหนักเลย คือชุดโพไซดอนก็มาก่อน แต่ก็มีน็อกตัสที่มาในกล่องคลาสสิกวันที่ 24 นะฮะ แล้วก็พอมาอีกเรื่อยๆ 27 ก็จะมี Quack Agent อีก <laughs> แต่ละชุด แล้วมีหัวสัตว์เลี้ยงอัน โอ้ย อันนี้เท่ อันนี้เท่ดี อันนี้ชอบดี กระต่าย เฮ้ย อันนี้เท่กว่าว่ะ เฮ้ย อันนี้เก๋ดี มันดูดุดีอะแต่ก็สู้เซต Quack Agent ไม่ได้ เอาจริงๆนะ และแน่นอนนะครับ ปืนที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับ ก็คือ UMP Upgrade จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ตอนอัปเกรด ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดขั้นถัดไปมันก็จะเป็นสีทองอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ และแน่นอน อันนี้ก็คือชุดที่จะมาด้วยพร้อมกับ UMP นะครับ Ice Avenger บอกเลยว่าเท่เหมือนกันนะ ชุดนี้ใช้ได้เลย แล้วก็กระเป๋า Ice Avenger ผมว่าเฉยๆมากๆสำหรับกระเป๋า ไอตัว Modification Core EMP อันนี้นะฮะ เหมือนแบบว่ามันจะใช้ได้เฉพาะปืนนั้นๆไปเลยครับ ถ้าเกิดเป็น skin อื่นหรือ skin ที่แบบว่าอัปเกรดได้เหมือนกัน แต่เป็นคนละกระบอกหรือคนละ skin กันเลยเหมือนว่าน่าจะอัปเกรดกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคาดเดานะ คาดเดาย้ำว่าคาดเดานะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้ Midas Touch ไปแล้วไม่มีทางที่เราจะสามารถอัปเกรด skin ได้ นอกจากว่ามันจะวนกลับมา มันจะไม่เหมือนกับทางด้านของ Material หรือก็คือท้ายปืนที่เราสามารถสุ่มหาได้ และสามารถอัพกระบอกไหนก็ได้อะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากได้จริงๆนะครับ และกลัวว่ามันจะไม่กลับมานะครับ ก็อย่าลืมรีบสุ่มกันด้วยนะ เพราะเอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะวนกลับมาไหม ก็โดยๆก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับวันนี้เองก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับเย้ เจลลี่น้ำตาลเปรี้ยวๆอร่อยเลย